พี่หมีจำไหม
แล้ววันนี้พี่หมีจำไมก็เลยพาน้องๆมาอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลเปล่งประสิทธิ์ศรีนครินทร์ น้องๆกำลังเล่นกันอย่างสนุกสนานอยู่เลย แต่น้องๆกลุ่มนี้เขาจะรู้กันไหมนะว่าทำไมคนเราถึงต้องมีความรักกันนะ ชื่ออะไรครับเนี่ย
ที่ทัศน์ครับ ถ้าเกิดอีกฝ่ายเขาชอบเราอีกฝ่ายเขาอีกเราก็ชอบอีกฝ่ายแล้วก็จะเกิดเป็นความรักแล้วก็มีความสุขครับ มินนี่ค่ะ เพราะว่าจะได้มีความสุขค่ะ ชื่อน้องยินจองค่ะ เพราะว่า
คิดหนักเลยนะเนี่ย
เราต้องมีความรัก ถ้าเราไม่มีความรัก คนอื่นก็จะไม่มีรัก ไม่มีความรักเหมือนกัน แล้วเราก็จะ
พูดเองงงเองเหรอครับ
อิ่ม มันดี เพราะว่าถ้ารักกันจะดีค่ะ ชื่อน้องอเล็กซี่ครับ ไม่รู้ น้องอ่าน
เงียบเลยสงสัยจะถามยากไปมั้ง
น้องเอมค่ะ เพราะว่าเรามีความสุข ชื่อน้องไลท์ครับ ก็จะได้มีลูกไงครับ ชื่อน้องอิ่มค่ะ
ติ๊กตอก ติ๊กตอก
เรารักกัน ชื่อน้องกรณ์ครับ คือครอบครัวที่อบอุ่นครับ ชื่อไทยครับ ให้โลกมีความสุขครับ
ว้าว เป็นหนุ่มน้อยรักโลก
5 4 3 สวัสดีครับ
นับถอยหลังเองด้วย
น้องโฟโต้ครับ เพราะว่า ต้องมีความสุข
แล้วน้องโฟโต้มีความรักหรือยังครับ
มีแล้วครับ
มีความรักให้ใครครับเนี่ย
คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย คุณอาคุณพี่ คุณครู
อ๋อ ให้ครอบครัวนี่เอง นอกจากจะรักคุณพ่อคุณแม่แล้ว จะมีน้องคนไหนรักพี่หมีบ้างไหมนะ สำหรับวันนี้ใครจะเป็น winner ที่ตอบคำถามได้น่ารักโดนใจพี่หมีมากที่สุด ไปดูกันเลย แล้วในช่วงเคล็ดลับคุณแม่วันนี้ คุณแม่ท่านใดจะมีเคล็ดลับอะไรดีๆมาฝากกัน ก็ไปติดตามชมกันเลยครับ คุณแม่มีเคล็ดลับในการเลี้ยงน้องอย่างไรครับ
เคล็ดลับในการดูแลน้องคุณนะคะ ในด้านพัฒนาการด้านสติปัญญานะคะ คุณครูฝนก็จะ แบ่งเวลาให้น้องได้ ทำกิจกรรมที่น้องชอบนะคะ อย่างเช่นน้องคุณเนี่ยจะชอบกิจกรรมศิลปะกีฬาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณครูฝนก็จะให้เขาได้วาดภาพตามจินตนาการนะคะ ส่วนการบ้านการทำการบ้านจากทางโรงเรียนนะคะ คุณครูฝนก็จะสอนแบ่งจากกลับบ้านถึงที่บ้านก็คือจะให้น้องอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อย แล้วก็อ่านหนังสือก่อนนะคะ แล้วก็สอนทำการบ้าน แล้วก็จะมีสอนเสริมบ้างเป็นบางส่วนนะคะ ให้น้องได้ฝึกคิด เป็นชาวเป็นภาษาอังกฤษหรือเป็นภาษาไทยอย่างเงี้ยค่ะ
เคล็ดลับดีๆอย่างนี้ คุณพ่อคุณแม่ก็ลองนำไปปรับใช้กับคุณลูกดูนะครับ พี่หมีจำไม่เชื่อว่า คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านก็ต้องอยากให้น้องเป็นเด็กฉลาดสดใสแข็งแรง ดังนั้นการปล่อยให้น้องเล่นซนบ้าง ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาสติปัญญาและความคิดสร้างสรรค์ แต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่เป็นห่วง กลัวว่าน้องจะได้รับร่องรอยหรือมีบาดแผลกลับมาแล้วก็ ให้ hiruscar Kids เป็นตัวช่วยของคุณพ่อคุณแม่ในการดูแลร่องรอยความซนของคุณหนูๆสิครับ แล้วเวลาของพี่หมีจำไมก็หมดลงอีกแล้ว งั้นพี่หมีก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้าทาง YouTube ช่อง Hiruscar Thailand นะครับ